สนับสนุนพรรคก้าวไกลอย่างล้นหลาม เราชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง หนึ่งในนโยบายสำคัญในเวลานั้นคือการปราบปรามการคอร์รัปชัน ผมเนี่ยนั่งนึกพี่น้อง ถ้าวันนั้นพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าสสในสภาโดยเฉพาะวันนี้ที่เป็นรัฐบาลสงสัยเกินครึ่งไปอยู่ในตารางกันหมดแล้วพี่น้อง ไม่กี่วันก่อนมีพรรคการเมืองหนึ่ง จัดปราศัยที่นี่ที่นครศรีธรรมราชเลือกตั้งซ่อมนี่แหละ ผมเห็นคนขึ้นเวที ก็ได้แต่มอง เอ๊ะไอ้นั่นมันค้า ไอ้นั่นมันค้ายาเสพติดนี่ ได้ข่าวว่าก็เคยโดนจับ ไอ้ที่นั่งรัฐมนตรีไม่ได้ก็เพราะประวัติด่างพร้อยไม่ใช่หรือครับ และถ้าเขตแปดเขตนี้ ปรากฏว่าพรรคการเมืองนั้นได้ และต่อไปการค้ายาเสพติดที่นี่จะเป็นอย่างไรครับ มันจะไม่ชิบหายกันไปกว่าเดิมเหรอ เราเอาพ่อค้ายา ครั้งหนึ่งเคยเป็นรัฐมนตรี แล้วสุดท้ายเรื่องยาเสพติดเป็นอย่างไรครับ แย่กว่าเดิม ผมก็ไม่รู้ว่าท่านยังเกี่ยวไหม แต่ผมเป็นห่วงจริงๆว่านโยบายยาเสพติดมันจะเป็นอย่างไร ท่านแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ประกาศปราศัยไปทั่วประเทศ ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมายาเสพติดหมดไป มันหมดไปตรงไหนล่ะครับ เต็มบ้านเต็มเมืองราคาถูกเอาถูกเอาจนเด็กรุ่นใหม่วันนี้ติดยากันทั้งบ้านทั้งเมือง ผมว่าถ้าท่านแพทองธารเนี่ยอยากจะปราบปรามยาเสพติดจริงๆเนี่ยผมชี้เป้าให้ได้นะครับ แต่มันเป็นคนใกล้ตัวท่านนะครับ มันเป็นคนใกล้ตัวท่าน ได้ข่าวว่าก็ คนคนนี้ไปเที่ยวหลีเป๊ะกับพ่อของท่านด้วยไม่รู้ไปทำอะไรฮะ เอ๊เห็นว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคาสิโนพ่อพี่น้องครับ ได้ข่าวว่านโยบายนี้เผลอๆจะมีการทุจริตกันแหลกลาน เพราะเขาบอกกันว่าปีเจ็ดสิบมันต้องเตรียมเงินเยอะๆต่อไปนี้นโยบายอะไรที่หาเสียงเอาไว้ประชาชนเขาไม่เชื่อแล้ว เพราะที่ผ่านมาสัญญาเอาไว้อย่างไรไม่ทำแถมตระบัดสัตย์ทรยศต่อประชาชน การเมืองวันข้างหน้ามันจึงกลายเป็นการเมืองแห่งกระสุนนะ การเมืองแห่งกระสุนเงิน นโยบายพูดเอาไว้ให้ดูดีแต่ถึงเวลาตระบัดสัตย์ทรยศต่อประชาชนนะ วันนี้การเมืองมันกำลังจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นหนึ่งในนโยบายที่พี่น้องจะต้องเฝ้าจับตาดูให้ดีก็คือเรื่องคาสิโนฮะ และผมบอกเลยว่าเรื่องคาสิโนจะเป็นวาระแรก ที่มีการเปิดสมัยประชุมสภาในเดือนกรกฎาคม ถ้าพี่น้องตรงนี้ชื่นชอบในนโยบายคาสิโนของรัฐบาล ผมประกาศดังๆกับพี่น้อง ว่าพี่น้องไม่ต้องเลือกพรรคประชาชนเพราะพรรคประชาชนเราจะเข้าไปโหวตไม่เห็นด้วย แต่ถ้าพี่น้องชอบ ไอ้เรื่องคาสิโนที่จะมีการทุจริตกันแหลกลานแบบนี้พี่น้องเลือกใครก็ได้จะไหวจะโอจะชินเลือกได้หมดเลย เหมือนกันเป็นพวกเดียวกัน เอ้ผมต้องฝากไปถึง นักการเมืองคนหนึ่งฮะ สีมันออกฟ้าฟ้านิดหนึ่งครับ คือไอ้สองคนเนื้อสองคนแรกเนี่ยเขาชินแล้วกับการเรียกนายน้อย แต่มันมีอยู่คนหนึ่ง อาจจะยังไม่ชิน แต่คงต้องซ้อมในการเรียกนายน้อยหน่อยเพราะวันนี้พรรคของท่านร่วมกันกับนายน้อยแล้ว ผมว่าอย่าให้ไปถึงสมัยที่สิบเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ ถ้าเราไปดูเวทีนั้น ไปดูนักการเมืองอีกคนหนึ่ง ได้ข่าวว่าเป็นสสภาคใต้เหมือนกัน เปลี่ยนชื่อมา ได้ข่าวว่าก็ถูกจับด้วยการเปิดเว็บพนันเหมือนกัน พี่น้อง นี่ตกลงแล้วการเมืองวันนี้เนี่ย หน้าฉากก็ทำการเมืองแต่หลังฉากก็เปิดบ่อนเปิดเว็บ เราจะอยู่กันแบบนี้เหรอครับพี่น้อง เราจะปล่อยให้นักการเมืองที่ไม่ใช่แค่ทุจริตนะครับแต่เกี่ยวข้องกับสิ่งสีดำ ซึ่งเป็นการทำลาย ประเทศชาติอย่างรุนแรงแบบนี้เราจะปล่อยให้คนแบบนี้เข้าสภาเหรอครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ฟังถึงตรงนี้ผมว่าผมไม่โอครับ พี่น้องครับ เมื่อสักครู่สสลักษณก เขาบอกว่าที่เราต้องมาอยู่กันตรงนี้ มาพูดกับพี่น้องประชาชน เพราะการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมา มันมีการซื้อเสียง สสที่ได้รับเลือกถูกศาลตัดสินให้มีความผิดและจะต้องชดใช้เงินแปดล้านกว่าบาท ผมยังคิดอยู่ในใจนะครับว่าไอ้เงินแปดล้านนี้ท่านจะเอาจากไหน แต่ผมขอได้ไหม ฝากไปถึงสสคนนั้นอดีตสสคนนั้น ว่าเงินที่ท่านจะเอาไปจ่ายให้กับศาลขออย่าเอาเงินประชาชนไปจ่ายได้ไหม มากไปกว่านั้น พรรคการเมืองนี้ มีหัวหน้าพรรคเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง หาได้ทั่วไปเป็นสัตว์ฟันแทะฮะ ผมถามกันตรงๆท่านเป็นถึงรองนายก ท่านเป็นถึงรัฐมนตรีมหาดไทย คนของพรรคของท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตจนศาลตัดสินแบบนี้ ไม่มีคำว่าขอโทษเลยนะครับ ท่านจะไม่ขอโทษกับประชาชนเลยเหรอครับ ท่านจะไม่ขอโทษต่อคนเขตแปดตรงนี้เลยเหรอครับ แล้วสสในวันนั้นเนี่ยที่ถูกศาลตัดสินเนี่ย แม้ศาลจะเพิ่งตัดสินแต่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นน่าจะเป็นปีครับ ประชาชนตรงนี้เขาไม่ได้รับการเป็นปากเป็นเสียงมานานขนาดนี้ ท่านไม่แม้แต่จะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเลยครับ การเมืองแบบนี้มันจะไหวเหรอครับพี่น้อง การเมืองแบบนี้มันจะไหวเหรอครับ พี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเอง ก็ไม่ได้ไปโกรธเกลียดต่อใครนะครับ สำหรับผมมันเป็นเรื่องหลักการ ตอนช่วงที่พวกเราอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็มีรองประธานคนหนึ่งสำหรับผมผมชื่นชมนะครับ ผมถือว่าท่านทำหน้าที่ได้ดี ผมถือว่าท่านเนี่ย ทำหน้าที่ได้อย่างมีกระดูกสันหลัง แต่วันนี้ท่านมาช่วย คน ที่เป็นสามีของคนทุจริตเนี่ย ท่านไม่แม้แต่จะขอโทษประชาชนเลย ถ้าเป็นผมนะครับผมไม่สามารถมองกระจกดูตัวเองได้ครับ นักการเมืองแบบนี้ ผมคิดว่าเป็นนักการเมือง ที่ไม่เคารพไม่เห็นหัวประชาชน แล้วเราจะไปเลือกเขาอีกเหรอครับพี่น้องครับ การเมืองที่มันไม่ไหวแบบนี้ เราก็ไม่ควรจะส่งเข้าไปในสภา แต่ควรจะให้อยู่บ้านเฉยๆแล้วไปหาตังค์ที่มันถูกต้องสุจริตเพื่อชดใช้ศาลไม่ดีกว่าเหรอครับ วันนี้สภาแห่งนี้ มันเหลืออีกไม่ถึงสองปีแล้วครับ วันนี้เราเห็นนักการเมืองโดยเฉพาะซีกรัฐบาล ทะเลาะกัน มีเลขาธิการอยู่พรรคหนึ่ง เขาบอกให้อภิปราย เกี่ยวกับเรื่องของภาษีทรัมป์ ปรากฏว่าก็ไปพูดถึงดาวหางไม่มีไม่มีดาวหางไม่มี เส้นวงโคจรมันหายไป ไปพูดถึงภูเขาไฟไปพูดถึงอะไรก็ไม่รู้ ผมดูดูแล้วเนี่ยมันจะเมากันทั้งพรรคเลยครับพี่น้อง สุดท้ายใช้เวทีดังกล่าวในการประกาศไม่เอาคาสิโนผมโอเคกับการที่จะไม่ประกาศสนับสนุน คาสิโน แต่ท่านพูดผิดเวที และสุดท้ายเราเห็นอะไรเราเรียนรู้อะไร เราเห็นว่าสองพรรคนี้มันทะเลาะกัน วันนี้จนผมสงสัยฮะ ว่าสงสัยแล้วแพทองธารจะอยู่ไม่ครบสี่ปี เวลาบอกว่าแพทองธารจะอยู่ไม่ครบสี่ปีเนี่ยมันหมายความว่าอะไรพี่น้อง ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าการเลือกตั้งใหญ่มันอาจจะใกล้เข้ามา แล้วการเลือกตั้งใหญ่ใกล้เข้ามามันเกี่ยวยังไง มันเกี่ยวตรงที่ว่า ต่อไปนี้เราอาจจะไม่เห็นนโยบายทำเพื่อประชาชนแล้ว เพราะต่อไปเราจะเห็นนโยบายทำเพื่อตัวเองหาเงินเพื่อมาเติมกระสุนแล้วใช้ยิงกันต่อไปในปีเจ็ดสิบนะ ถ้าเป็นแบบนี้ สู้เลือกพรรคประชาชนเลือกดอกเตอร์ณัฐกิจอยู่ด้วงปรีชาเข้าไปปราบปรามการทุจริตไม่ดีกว่าหรอครับ พี่น้องครับ มาสู่คนสุดท้ายของผม เป็นมาแล้วเก้าสมัย ได้ข่าวว่ารอบที่แล้วก็พยายามจะส่งลูกพี่น้องเราเราพอที่เก้าดีกว่าเนาะ อย่าให้มันไปถึงสิบเลย ไม่งั้นมันจะถูกเรียกว่าชินเพื่อชิน พี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้ผมพูดกับพี่น้องอย่างตรงไปตรงมา ในฐานะที่ผมเอง บ้านก็อยู่ปลายอวนอยู่พรหมคีรี วันนี้ผมต้องยืนยันกับพี่น้อง ว่าภัยร้ายของประเทศนี้มันคือการทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้เราเห็นตึกถล่มที่กรุงเทพ ไอ้ตึกถล่มที่กรุงเทพเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดก็เพราะมันมีการทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้การทุจริตมันไม่ใช่แค่หมายความว่าถนนมันไม่ดีอย่างเดียวนะครับ วันนี้การทุจริตมันไม่ได้หมายความว่าน้ำมันไม่ไหลเท่านั้นนะครับ วันนี้การทุจริตมันไม่ได้หมายความว่าไฟมันไม่สว่างเท่านั้นครับ แต่วันนี้การทุจริตมันฆ่าเราคนไทยทุกคนครับ ท่านบริหารประเทศกันมาแล้วสองปี วันนี้พรรคหลักอาจจะไม่ได้ลงมาเล่นเอง วันนี้ปล่อยให้บรรดาหางเครื่องมาตีโชว์ให้ประชาชนเห็นแต่สุดท้ายสามพรรคนี้มันคือพวกเดียวกันนะ วันนี้มีแค่พรรคการเมืองเดียว ที่ต่อสู้กับการเมืองที่ทุจริตแบบนี้ นั่นก็คือพรรคประชาชน ผมถามว่า พรรคประชาชนพรรคเดียวเนี่ยที่ต่อสู้ในวันนี้แม้เราจะมีสสที่น้อยกว่ามากแต่อย่างน้อยๆที่สุดหลายเรื่องเราทำสำเร็จแม้จะเป็นฝ่ายค้าน วิโรจน์พูดไปแล้วต้องขอบคุณวิโรจน์ เรื่องคอลเซ็นเตอร์ ถ้าไม่ได้พรรคประชาชนพูดกันเนี่ย ถามว่ามันจะตัดไฟไหม มันจะตัดไหม มันไม่ตัดหรอกครับ และพูดถึงเรื่องคอลเซ็นเตอร์แล้วผมเจ็บปวดฮะ เพราะตอนที่ผมพูดเรื่องนี้ มันก็มีไอ้หัวหน้าพรรคที่เป็นสัตว์ฟันแทะเนี่ย มันพยายามมาแซะพรรคประชาชน บอกว่าพรรคการเมืองนี้คือพรรคประชาชนพม่า ถ้าพรรคการเมืองนี้คือพรรคประชาชนพม่า แล้วพวกเราจะสั่งให้ตัดไฟทำ ทำมะเขือนะ ทำมะเขือนะ พี่น้อง นี่คือผลงานของพรรคประชาชน แล้วถามว่าไอ้เรื่องประกันสังคมเนี่ย วันนี้อยู่ภายใต้กระทรวงอะไร รัฐมนตรีคนไหนเป็นคนดู พรรคนั้นน่ะ ที่เป็นเจ้าของกระทรวงนี้เนี่ยมันคือพรรคอะไร แล้วมันมีการทุจริตไหม มี แล้วมีใครถูกจับได้ยังไม่ พี่น้องครับ ถ้าไม่ได้สสไอคนนี้ ประกันสังคมก็จะเป็นแบบเดิมแล้วสุดท้ายทำได้ได้เลยถ้าปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆ รับรองประกันสังคมล้มละลายฮะ วันนี้ที่เรามีความหวัง ว่าประกันสังคมจะอยู่ต่อไปก็ต้องขอบคุณสสไอที่ออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ ส่วนพรรคสีฟ้าไม่ต้องไปพูด ผมว่ามันจบแล้วให้มันจบที่เก้าสมัย เนาะให้มันจบที่เก้าสมัยไม่ต้องไปพูดถึง เก็บไว้ตรงนั้น พี่น้องครับ ผมพูดมาตรงนี้ ผมก็ต้องการยืนยันกับพี่น้อง ตลอดหลายวันที่ผม มาหาเสียงที่นี่ ผมได้รับความอบอุ่นใจจากพี่น้องประชาชนอย่างล้นหลาม อบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงก่อนเลือกตั้งเจ็ดวัน ตอนปีหกหกนะครับก่อนเลือกตั้งเจ็ดวัน ผมได้มีโอกาส เดินสายหาเสียงครบทั้งสิบสี่จังหวัด ครั้งนั้นผมก็รู้สึกว่ากระแสของพรรคก้าวไกลในวันนั้น มันดีเหลือเกิน มันดีถึงขนาดที่ผมเชื่อว่า พวกเรา จะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ เอาล่ะแม้การเมืองสุดท้าย เราจะไม่ได้รับ เลือกจากสภา